Supersports สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Supersport Recommend นะครับ วันนี้อาจจะพามาแนะนำแบรนด์ New Balance นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่นะครับ นั่นคือรุ่นนี้นี่เอง New Balance Fresh Foam หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เวอร์ชันสิบสอง นะครับ ตัวนี้เนี่ยดีมากๆ แล้วก็สร้างชื่อให้กับคนที่ชอบรองเท้านุ่มๆนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันว่าตัวนี้เนี่ยพัฒนามายังไงบ้างนะครับ สำหรับส่วนแรกเลยคือ Upper นะครับ Upper เนี่ยเป็นผ้า knit แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ก็คือใช้ knit ทั้งอันเลยนะครับ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบสองชั้นนะครับ ใครที่แบบว่าหลังเท้าสูงหรือหลังเท้าเตี้ยเนี่ยก็ใส่ได้เช่นกันนะครับ นี่เราก็จะมี collar ก็บุนวมนะครับ บุนวมนุ่มกว่าเดิมนะครับ แล้วก็คราวนี้เรามาดูกันที่ midsole นะครับ ใช้เป็นเทคโนโลยี Fresh Foam นี่ ตัวนี้เนี่ยเบามากแล้วก็นุ่มด้วยนะครับ แล้วก็รองรับทุกย่างก้าวนะครับ เหมือนเป็นโฟมที่สดใหม่เพิ่งออกจากโรงงานนะครับ ใส่กี่ทีก็จะนุ่มนะครับ คราวนี้เรามาดูบริเวณ outsole หรือพื้นชั้นนอกนะครับ ตัวนี้เนี่ย pattern ก็จะดีไซน์ใหม่นะครับ รองรับแรงกระแทกได้ดี ยึดเกาะได้ดีนะครับ แล้วก็ทนทานด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยใส่สบายนุ่มแล้วก็ทนทาน แล้วน้ำหนักยังเบาอีกต่างหากนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาด้วยกันสองสีก็คือสีส้มนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับ ใส่เนี่ยเด่นมาก นี่สบายแล้วก็สีสดใสมากเลยนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ไม่แพงเลยนะครับสำหรับเทคโนโลยีระดับนี้นะฮะ ใครที่สนใจนะครับ สามารถไปได้ที่ Supersports สาขาใกล้บ้านท่าน หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท Supersports ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับ หรือว่าเข้าไปที่เพจ Facebook แล้วก็ทักไปทาง Messenger นะครับ ก็จะมีแอดมินคอยตอบนะครับ คุณลูกค้าก็จะได้รองเท้าไปวิ่งแน่นอนนะครับสำหรับ Supersport Recommend นะครับ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะเป็นสินค้าชนิดใดคอยติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ